คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับคริปโตเนาะโดยเฉพาะ NFT นะครับหรือว่าวงการกีฬาต่างๆ ที่ตอนนี้ชักเริ่มมีกลิ่นไอความคุกรุ่นอยู่พอสมควรนะอนาคต หรือว่าปีหน้าเนี่ยอาจที่จะเป็นกระแส mainstream ตอนนี้ก็เป็น mainstream แล้วนะแต่หมายถึงว่า อาจที่จะหนักมากไปกว่านี้ แล้วก็คิดว่าน่าที่จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะโอเคก็ก่อนที่ไปดูกันนะครับผมรบกวนนิดนึงเนาะขอ 2 วินะฮะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับหน่อยนะครับโอเค กดไลค์แล้วใช่ไหมฮะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Crypto Adoption ก่อนเลยแล้วกันนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของกระแสหลัก ในณขณะนี้เนาะหรือว่าสื่อวงการกีฬาต่างๆ วงการ Entertainment ต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในวงการคริปโตหรือว่าโดยเฉพาะวงการ NFT เพิ่มมากขึ้นแล้วนั่นเองนะครับก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของข่าวล่าสุดนะทาง FTX นะครับผมสาขาที่ US เนาะหรือว่าที่อเมริกานั่นเองนะครับก็เป็น partner เนาะร่วมกับทาง Golden State Warrior นั่นเองก็ถือว่าเป็นทีมบาสเจ้าดังอยู่แล้วนะฮะก็การ partner กันในครั้งนี้เนาะก็จะสามารถที่จะทำให้Golden State Warrior เนี่ยจะ drop เนาะ NFT นะครับบนทาง FTX แพลตฟอร์มนะที่ US ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะ drop ที่FTX สาขา global หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องลองไปติดตามกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ที่ US เนี่ยจะ drop ในต้นต้นปี 2022 นั่นเองนะสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของบาสก็ลองเข้าไปศึกษาสำหรับการเก็บสะสมในเรื่องของ NFT ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการ์ดนะน่าจะเป็นการ์ดเหมือนแบบการ์ดสะสมนักบาสอะไรแบบเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะก่อนหน้านี้เนาะ FTX เนี่ยไป partner กับทีมอเมริกันฟุตบอลก็มีนะครับผมหรือว่าอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเนาะก็มันได้ผลนะ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะทาง President ของทาง FTX US เนี่ยก็ได้ออกมาบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ยอด volume ในแต่ละวันนะครับ ประมาณสัก 360 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะใน quarter ที่ 3 นะครับ ซึ่งเติบโตมากว่า 500%ในแต่ละ quarter หมายถึงว่าเอ้ยการที่เขาไป partner กับทีมอะไรต่างๆ หรือว่าในโลก entertainment หรือว่าโลกกีฬาต่างๆเนี่ย มันได้ผลจริงๆเนาะมันสามารถที่จะให้คนที่อยู่ภายนอกเนี่ยหรือว่ายังไม่ได้เข้ามาในวงการคริปโตเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาในวงการคริปโตได้นั่นเอง ซึ่งกรณีก่อนหน้านี้เราจะสังเกตว่าทาง crypto.com ใช่ไหมที่เข้าไป partner นะครับผมอันนั้นกว่า 700 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอันนั้นนะโอ้โห เหรียญโครพุ่งเลยนะครับ ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่ตอนนี้ทาง Exchange ต่างๆ ก็รุกหนักอยู่พอสมควรในเรื่องของวงการกีฬาต่างๆ นั่นเองนะก็เป็นในเรื่องของมัน work นั่นเอง หรือว่าตัวเลขในเรื่องของการใช้งานต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเนาะเขาก็ได้บอกนะว่า user นะครับที่เข้ามาในแต่ละ quarter เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก 50%ต่อ quarter เลยนะถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะฮะประกอบกับนะครับทางทีมของ Warrior เนาะหรือว่าทาง President ของเขานะก็ได้มาบอกนะว่าคริปโตเนี่ยมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็น major part of the sport หรือว่าเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ เลยแหละในวงการกีฬาหรือว่าวงการ อุตสาหกรรมในเรื่องของความบันเทิงต่างๆนั่นเองโดยเฉพาะ NFT นะครับที่มันจะนะมีบทบาทที่สำคัญผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยจะสังเกตว่า NFT ต่างๆที่ ดังๆเนี่ยก็ เป็นพวกวงการกีฬาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อย่างเช่นล่าสุดที่ทาง Amazon เนาะได้ไป partner ร่วมกับทาง Dip ถูกต้องไหม Dip ก็จะมีตัว NFT ที่เป็น fraction นะเนาะหรือว่ามันแตกแยกย่อยกันได้สำหรับวงการกีฬานั่นเอง อันนั้น Amazon เนี่ยก็เข้าไป partner หรือว่าจับมือด้วยนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้กระแส mainstream หลักถือว่ามาอยู่พอสมควรนะ ก็อยากที่จะให้จับตาในเรื่องของ ตัวคริปโตหรือว่า NFT ที่เกี่ยวกับวงการกีฬานะอาจจะเป็นกระแส mainstream ในปีหน้าก็เป็นไปได้นะครับซึ่งถ้าเราพูดถึงวงการกีฬานะครับ ผมขอเล่าข่าวเก่าอีกสักนิดนึงนะแต่ผมคิดว่ามันเชื่อมโยงกันนะครับ ก็เป็นในเรื่องของ fan token เนาะเพราะว่า fan token เนี่ยมันก็เป็นวงการกีฬาเหมือนกันในแต่ละสโมสรนะเนาะซึ่งเติบโตมากว่า 60%ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะฮะอันนี้ก็อยากที่จะให้เพื่อนๆนะครับไปศึกษาดูนะครับสำหรับเนี่ย ลาซิโอนะครับปารีสแซงต์แชร์แมนนะครับ แมนซิตี้บาร์เซโลนา FC ปอร์โตยูเวนตุสอะไรต่างๆ ก็ลองเข้าไปดูเผื่อที่จะเป็นโอกาสเนาะแล้วก็ โปรเจกต์ที่ host หรือว่าโปรเจกต์ที่อยู่เบื้องหลังตัวทีมต่างๆเหล่านี้หรือว่า fan token ต่างๆเหล่านี้ก็คือเป็น Chiliz นั่นเองเวลาที่เรากดเข้าไปเห็นไหมจะเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Chiliz นะฮะ ก็ลองจับตาดูแล้วกันสำหรับโปรเจกต์เหล่านี้น่าที่จะคือถ้าอนาคตหรือว่าปีหน้ามันเป็นเทรนด์กระแสหลักจริงๆสำหรับตัว fan token ที่มันมาเนี่ยผมคิดว่า Chiliz ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่จะได้อานิสงส์เต็มๆเลยเนี่ยเพราะว่าเขาไป partner โอ้โหดูแต่ละทีมเลยฮะมีอาร์เซนอลด้วยเนาะมีบาร์เซโลนาอินเตอร์มิลานอะไรแบบนี้ผมคิดว่าเขาใหญ่มากๆแล้วนะก็ ศึกษาดูด่วนๆเลยละกันนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Kraken กันบ้างนะครับ ก็ล่าสุด Kraken นะหรือว่าเป็น Exchange เจ้าดังนะครับ ก็เตรียมที่จะเปิด NFT Marketplace ตาม FTX ตาม Coinbase หรือว่าตาม Binance อะไรแบบนี้ผมคิดว่ายังไงแล้ว NFT ยังไงก็จะต้องมานะไม่อย่างนั้น Exchange ต่างๆ คงไม่เปิดทุกเจ้าเลยนะมี NFT หมดเลยนะครับ ก็เตรียมที่จะเปิดเหมือนกันก็คิดว่าน่าที่จะปีหน้าละมั้งนะครับผมนะ อันนี้ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไง แต่ผมก็คิดว่าสำหรับมือใหม่ที่เริ่มเข้ามาในโลกของคริปโตก็ดีนะ จะได้ไม่ต้องไป คือโอเคแหละ เราก็คงจะไม่ต้องไป ใช้ MetaMask หรือว่าใช้ Wallet ต่างๆ ไปซื้อแล้วก็เสียค่าแก๊สแพง ซึ่งคือถ้าแบบนั้นทำได้อะมันก็ดีนะ แต่หมายถึงว่ามันไม่ค่อย friendly กับมือใหม่ๆนั่นเอง มือใหม่บางทีจ่ายค่าแก๊ส2-3 พันก็ไม่อยากที่จะจ่ายแล้วอะไรแบบนี้เนาะเขาก็โอเค อาจจะมาเริ่มจาก Exchange ต่างๆ เหล่านี้ แล้วค่อยอนาคตพอเก่งแล้วปีกกล้าขาแข็งแล้วค่อยว่ากันนะก็คือไปข้างนอก Exchange อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่สะดวกแต่ผมคิดว่ามันก็ทำให้คนใหม่ๆเนี่ยเข้ามา ใช้งานหรือว่าเข้ามาซื้องาน NFT ต่างๆ ได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่ Bank of America กันบ้างนะครับผมก็คือได้พูดถึงนะว่า Avalanche เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งบล็อกเชนที่หรือว่าเป็นทางเลือกสำหรับ Ethereum เลยก็ว่าได้นะฮะสำหรับทาง Bank of America นะก็ถือว่า endorse Avalanche อยู่พอสมควรนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรดีๆ หรือเปล่าที่จะมาทำกับทาง AVAX มาอันนี้ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะครับ เพราะว่า report ล่าสุดของทางแบงก์ของเขานะที่ได้เอามาบอกนะครับว่า Smart Contract Platform อย่าง Avalanche เนี่ยก็มีความสามารถนะในการที่จะสเกลได้ แล้วก็ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็น decentralized ด้วยนั่นเองก็ถือว่า สู้กับ Ethereum ได้ประมาณนั้นนะ ในเรื่องของพวก DeFi หรือว่า NFT หรือว่า Gaming อะไรต่างๆ ก็ประมาณว่าBank of America ก็พูดถึง AVAX ในด้านดีอยู่เยอะเลยนะครับ ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปแหละว่าเขาจะประกาศ partner อะไรกันหรือเปล่าเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับทาง Avalanche เนี่ยก็ได้เป็น partner ร่วมกับทาง Fireblocks นั่นเองซึ่ง Fireblocks เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเจ้าต้นๆเลยเนาะที่สามารถจะนำเม็ดเงินจากเจ้าใหญ่สถาบันต่างๆ การเงินต่างๆแบงก์หรือว่ากองทุนต่างๆเนี่ยเข้ามาในโลก DeFi แล้วก็จะใช้ Avalanche นั่นเองนะครับก็คือจะใช้หมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Aave นะครับ Trader Joe Benqi Pokerin นะครับ Wonderland นะก็หน้าตาของ Fireblocks ก็จะเป็นแบบเนี้ยเห็นไหมก็คือเหมือนแบบเป็น dashboard ให้ลูกค้าของเขาเนี่ยเข้ามาใช้ แล้วก็เหมือนแบบเขาก็เป็นลิงก์กับทางโปรเจกต์ต่างๆ ที่อยู่บน Avalanche นั่นเองนะครับก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นกรณีแบบนี้เดียวกับทาง Bank of America หรือเปล่านะอันนี้ก็ถ้าเกิดขึ้นจริง คิดว่าน่าจะส่งผลดีมากๆสำหรับ AVAX เลยนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง NFT Marketplace อย่าง Rarible เนาะก็ได้ Integrate นะครับร่วมกับทาง Tezos นะฮะก็ถือว่าเป็น NFT Marketplace เจ้าดังเลยแหละนะ หลายคนน่าจะถ้าชื่นชอบ NFT น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับทาง Rarible นะครับ ตอนนี้ก็ Integrate ร่วมกับทาง Tezos นะ เพราะว่า Tezos ก่อนหน้านี้ก็ได้ไป partner ร่วมกับทาง Ubisoft นะฮะสำหรับ Ubisoft เนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับเกม ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ NFT กระแส mainstream ชักเริ่มคุกรุ่นอยู่พอสมควรนะ ข่าวที่ผมหามาช่วงนี้ โอ้โห NFT เยอะมากนะครับ ก็อยากที่จะให้จับตาดูกันแหละเนาะอนาคต เตรียมอาจที่จะเป็น NFT แล้วก็อาจที่จะเป็นในเรื่องของ fan token หรือว่าวงการกีฬาต่างๆ ที่เติบโตในขณะนี้ หรือเปล่านะ อันนี้ก็อยากที่จะเพื่อนๆจับตา wave ต่อไปเผื่อที่จะเป็นโอกาสนะ เพราะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของเหรียญPSG ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูซิว่าเหรียญตอนนี้ราคาเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ค่อนข้างที่จะนิ่งๆ ทรงๆเนาะถือว่าตกลงมา กว่าตอนเปิดตัวอยู่พอสมควรนะ แต่ถ้าถามว่าราคามันตกมากไหมจริงๆแล้วโอเคมัน peak อยู่ที่ 60 ใช่ปะ แล้วมันก็มาอยู่กลางๆอยู่ที่ 50อะราคามันไม่ค่อยจะไปไหนเลยหรือว่านิ่งๆ ทรงๆ มากๆในช่วงนี้นะครับผมก็ลองศึกษาดูกันละกันสำหรับตัวเหรียญโปรเจกต์ต่างๆเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคู่เหรียญผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็น Pair กับทางไอ้นี่หมดเลยนะเหรียญ Chiliz หมดเลยนะครับหมายถึงว่าสมมติถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะซื้อ fan token ต่างๆเนี่ยมันจะต้องซื้อเหรียญ CHZ มานั่นเองนะครับเห็นไหม CHZ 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 หมดเลยนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางข่าวของชิบะกันบ้างนะครับก็ล่าสุดชิบะ เตรียมที่จะ list เนาะบน exchange เจ้าใหญ่ที่สุดที่ยุโรปเลยนะครับหรือว่าทาง exchange ที่ชื่อว่า Bitstamp นั่นเองนะครับก็จะ list ในประมาณสัก January 2022 หรือว่าปีหน้านั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีสำหรับแฟนๆชิบะละกันนะครับเผื่อแฟนชิบะช่วงนี้ก็นิ่งๆอยู่พอสมควรนะแล้วก็ราคาอย่างทรงๆอยู่นะครับก็รอกลับตัวแล้วกันนะอันนี้ก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับแฟนๆน้องหมาชิบะนั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้นะมีอยู่หลายเรื่องเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ NFT ต่างๆเนาะหรือว่าการ adoption การเป็น partner ต่างๆวงการกีฬาก็ NFT จะเป็นส่วนสำคัญ แล้วก็ถ้าวงการกีฬาเนี่ยยังไงแล้ว fan token กำลังที่จะมานะเพราะว่าเนี่ยหลายๆตัวก็ เริ่มเปิดเทรดในเรื่องของการขายเหรียญต่างๆแล้วนั่นเองนะครับก็ต้องติดตามกันดูต่อไปแหละว่าจะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นไปมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าเราดู Market Cap ตอนนี้ยังน้อยอยู่เลยนะทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยอยู่แค่300ล้านเหรียญเองนะครับน้อยมากๆนะถ้าเราเทียบกับเหรียญต่างๆในโลกคริปโตนะถือว่า fan token โอ้โห น้อยมากนะครับอันนี้ก็อยากที่จะให้จับตาอย่างใกล้ชิดเลยละกันนะครับสำหรับผู้คนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถที่จะกดปุ่มจอยลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะก็เป็นหนึ่งกำลังใจดีๆที่จะส่งต่อให้กับทีมงาน Crypto Dog ก็สามารถสั่งซื้อกาแฟให้กับผมได้เลยนะครับหรือว่าผู้คนไหนที่ต้องการที่จะดูในส่วนของตัว Exclusive Content เนาะก็สามารถได้กดไปในแท็บของแท็บ Community ได้เลยนะครับล่าสุดผมได้ทำในส่วนของ โปรเจกต์ Adana ไปนั่นเองหรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำ Stablecoin บน Cardano Blockchain นั่นเองก็คิดว่า น่าสนใจแล้วก็อยากที่จะให้เพื่อนๆรู้ทันในโลกของคริปโตเนาะที่มันมีข้อมูลข่าวสารเยอะมากๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆกันไปนั่นเองแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการ support คริปโต ดอก ได้ด้วยนะฮะลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord นะครับยังไงเข้ามาในกลุ่มแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆได้เลยเผื่อถ้าใครติดปัญหาหรือว่าต้องการสอบถามอะไรก็เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับจะได้เป็นประโยชน์หรือว่าถ้าใครต้องการที่จะมาแชร์ข่าวสารอะไรก็ เพื่อนๆเนี่ยจะได้เข้าไปเหมือนแบบพอเข้าไปดูปุ๊บเราก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญนั่นในโลกคริปโตเพราะว่ามันเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะฮะยังไงก็เข้าไปจะได้ข้อมูลกันไปนั่นเองนะครับโอเคก็ยังไงคลิปวิดีโอนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปเนาะสวัสดีครับ